สวัสดีครับ ผมชื่อปอมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผม ช่องที่จะให้ความรู้และคำแนะนำในเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับผู้ชายนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปแนะนำไอเทมเด็ดที่สำคัญสำหรับผู้ชายอีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือแว่นตากรองแสง แล้วตัวแว่นตากรองแสงเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงทำไมเราถึงควรจะต้องมีมัน ผมก็ได้ทำคลิปสรุปสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายๆ ไปดูกันได้เลยครับ แว่นกรองแสงนะครับ คือแว่นตาชนิดหนึ่งที่ช่วยกรองแสงสีฟ้าหรือแสงสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นแสงที่ถูกปล่อยออกมาจากอุปกรณ์สมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ แล้วก็แท็บเล็ตหรืออุปกรณ์ทีวีต่างๆ ที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งแสงเหล่านี้ถ้าเราจ้องไปนานๆเนี่ยมันจะเป็นอันตรายกับดวงตาเราเป็นอย่างมาก ซึ่งตัวแว่นกรองแสงสีฟ้าตัวนี้นะครับ จะช่วยลดอาการปวดตา การล้า และลดปัญหาตาพร่ามัว ซึ่งตัวแว่น กรองแสงสีฟ้าตัวนี้นะครับ สิ่งสำคัญก็เลยก็คือเลนส์ที่เป็นตัวกรองแสงสีฟ้า หรือตัวตัดแสงสีฟ้า ซึ่งถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญที่เราควรจะใส่ใจในการเลือกใช้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราอยากจะซื้อแว่นที่เป็นกรองแสงนะครับ ก็ควรจะพิจารณาเลือกตัวเลนส์ให้ดีนะครับ เพราะค่อนข้างเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องเลือกใช้ครับ คุณสมบัติในการเลือกเลนส์กรองแสงมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือก็ต้องกรองแสงสีฟ้าได้ แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า แว่นตาที่เราเลือกซื้อเนี่ยมันสามารถกรองแสงสีฟ้าได้จริง ทีนี้เราก็อาจจะต้องหาซื้อแว่นตาตัวนี้จาก ร้านค้าชั้นนำในท้องตลาดที่ค่อนข้างจะมีแบรนด์หน่อยครับ ถ้าหากว่าเราไปซื้อตามร้านค้าทั่วไปเนี่ยก็อาจจะต้องมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Blue Light Tester ซึ่งตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ในการตรวจเช็คว่าเลนส์ที่เราซื้อมาตัวนี้สามารถกรองแสงสีฟ้าหรือว่าป้องกันแสงสีฟ้าได้ ซึ่งวิธีการเช็คก็คือจะมีตัวหลอดไฟ LED ครับเป็นอุปกรณ์ในการตรวจเช็ค ซึ่งก็จะ สาดไฟเนี่ยเข้ามาทางด้านหน้าของเลนส์แว่น แล้วก็จะมีแผ่นกรองสีขาวเนี่ยอยู่ข้างหลัง ถ้าหากว่าเรากดไฟ ส่องเข้าไปที่ตรงแว่นแล้วนะครับ เมื่อผ่านเข้าไปยังชั้นเลนส์ด้านหลังเนี่ยจะต้องไม่มีแสง ผ่านทะลุมายังตัวกรองกระดาษสีขาว ซึ่งอันนี้ก็หมายความว่าแว่นแล้วก็เลนส์ตัวนี้สามารถ ป้องกันหรือว่ากรองแสงสีฟ้าได้ในระดับหนึ่งครับ อย่างที่2นะครับ ถ้าหากว่าเราซื้อตัวแว่น ในกรองแสงมาใช้งานเนี่ย เราจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงก็คือก่อนหน้านี้เราอาจจะนั่งทำงานหน้าคอม ไปสักประมาณ1ชั่วโมง เริ่มมีอาการ ล้าที่ดวงตา ทีนี้ถ้าเรามีการใช้งาน ตัวแว่นกรองแสงเนี่ย ถ้าสามารถ กันแสงสีฟ้าได้จริงเราใส่ไปทั้งวันเนี่ยจะไม่มีอาการปวดตาหรือว่าระคายเคืองตาเลยนะครับ ซึ่ง ก็ต้องย้อนกลับไปดูข้อก่อนหน้านี้ว่าถ้าเกิดเรามีการตรวจเช็คอะไรอย่างดีแล้วเนี่ย ปัญหาที่เราใส่แล้วเนี่ยมีอาการปวดตาเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นนอกจากว่าเราเลือกซื้อร้าน ที่ไม่ได้มาตรฐานหรือ ร้านที่ไม่มีการตรวจเช็ค ตัวแสงสีฟ้าให้เมื่อเราซื้อมาเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการใส่แว่น เลนส์ใสธรรมดาธรรมดาทั่วไปซึ่งไม่ได้มีส่วนช่วยในการป้องกันแสงสีฟ้าเลยครับอย่างที่3นะครับก็จะช่วย ลดการระคายเคืองตาการแสบตาตาแห้ง หรือตาล้าได้ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับถ้าเรามีการเลือก เลนส์แล้วก็แว่นที่ค่อนข้างมีมาตรฐานหน่อย ก็จะ save ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างที่4นะครับที่เราจะต้องคำนึงถึงเลยก็คือเลนส์กรองแสงที่ดีนะครับจะต้องไม่ทำให้ภาพหรือว่าโทนสีที่เราใช้งานเพี้ยนไปจากความเป็นจริงเปรียบเทียบก็คืองานพวกงานที่เป็นงานด้านกราฟิกเนี่ย อันเนี้ยความละเอียดของสีเนี่ย ค่อนข้างเป็นเรื่องที่สำคัญซึ่งถ้าหากเลือกใช้แว่นกรองแสงตัวเนี้ยเรื่องของความเพี้ยนของสีเนี่ยจะต้องไม่เพี้ยนเลยครับทีนี้นะครับมาดูกันว่า สัญญาณเตือนหรือว่าอาการเบื้องต้นเนี่ยที่เกิดขึ้นกับดวงตาของเราเนี่ย จะมีอาการอะไรบ้างที่บ่งบอกว่าคุณต้อง เตรียมที่จะต้องหาซื้อแว่นตา กรองแสงสีฟ้าตัวนี้นี่ได้แล้วนะครับแสงสีฟ้าเนี่ยก็คือเป็นแสงที่ส่งผลกระทบโดยตรงกับดวงตาของเราเพราะว่าตัวแสงสีฟ้าเนี่ยจะเป็นแสงที่เรามองเห็นได้จึงสามารถทะลุผ่านเลนส์ตาแล้วก็กระจกตาเข้าไปยังประสาทตาของเราได้นะครับหากว่าเรามีการจ้องเพ่งหรือว่า มองแสงสีฟ้าไปนานๆเนี่ยจะส่งผลกระทบดังนี้ครับอย่างแรกเลยนะครับคือทำให้ดวงตาของเราเนี่ยล้าเป็นอย่างมากเพราะว่าเจ้าตัวแสงสีฟ้าเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีความสว่างทำให้เวลาเราจ้องมองเนี่ยตาเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะล้าครับอย่างที่2เลยนะครับก็คืออาการตาแห้งเพราะว่ายกตัวอย่างเช่นอุปกรณ์สมาร์ทโฟนที่เราใช้อะครับมีขนาดเล็กทำให้ดวงตาของเราเนี่ยต้องโฟกัสตัว มือถือเนี่ยเราจะต้องเพ่งอุปกรณ์ตัวนี้มากกว่าปกติครับก็เลยมีผลทำให้ดวงตาของเราเนี่ยแห้งได้อย่างสุดท้ายเลยนะครับอันนี้อาจจะเป็นขั้นร้ายแรงเลยก็ว่าได้ก็คือจอประสาทตาของเราเนี่ยอาจจะเสื่อมได้เนื่องจากตัวแสงสีฟ้าเนี่ยสามารถทะลุเข้าไปในจอประสาทตาของเราและทำลายเซลล์รับแสงในจอประสาทตาของเราได้ครับและตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยสูญเสียการมองเห็นได้ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำแว่นกรองแสงสีฟ้าไอเทมสำคัญที่ทุกคนควรมีซึ่งในปัจจุบันนะครับทุกคนเนี่ยจะเห็นได้ว่าแสงสีฟ้าเนี่ยมีอยู่ทุกหนทุกแห่งรอบๆตัวเราเลยแม้ว่าตัวเราเนี่ยจะพยายามหลีกเลี่ยงหรือป้องกันแค่ไหนเนี่ย เราก็ยังหนีไม่พ้นมันอยู่ดี ทางที่ดีเราก็อาจจะต้องหาตัวช่วยในการป้องกันดวงตาของเราเนี่ยน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดครับ ผมก็แนะนำให้คุณนะครับ หาแว่นที่มีคุณสมบัติของตัวแว่นเนี่ยเป็นเลนส์ตัดแสงสีฟ้า หรือว่าตัวป้องกันแสงสีฟ้า เพื่อป้องกันดวงตาของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ในที่ร่มหรือว่าอยู่กลางแจ้ง ก็จะช่วยป้องกันแล้วก็ถนอมสายตาของเราได้ครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย